นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังกัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังกัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังกัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะกัมมานังนิธิตัง
สาธุอามะ
ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัสสะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปันตาสิกขาปทานิสิเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
เจอกัน
ที่กล่าวนั่นนะ
แล้วแต่เจ้าครูบาเฮ็ดได้นิดหรือเฮา
อ่า
เฮ็ด
กล่าวแบบนี้เลยกล่าวแบบเขียนแล้วก็ให้พร
โดย
เรียนสักอนิจจาแล้วก็ให้พรไปเลย
โดย
ได้ว่ากันได้ก็คือเอาคนไหนวะ
กล่าวอัน
แบบเล่าเขานี่นะเออ
โอ้
คือที่นั่งเราก็มานี่นะ
คนก็บ่ลืมได้จื้อได้นี่
อืมว่าละเอามานั่งกันเอานะโม
สุทินังนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุทินังวัตเมธานังทานังเมปริสุทธังอาสาวะขยวะหังนิพพานะสังฆตังโหตุอนาคเต กาเลของทานอันบริสุทธิ์ของอนาคตัง เข้าทิพย์ พาในวันนี้ได้บ่ได้ซ้อม
ของทานอันบริสุทธิ์
ของทานอันบริสุทธิ์
ที่พวกขน้อย
ที่พวกข้าน้อย
ได้น้อมนำมา
ได้น้อมนำมา
ดีแล้วนี้
ดีแล้วนี้
ขอจงถึง
ขอจงถึง
ซึ่งความสิ้นไป
ซึ่งความสิ้นไป
แห่งอาสวะ
แห่งอาสวะ
กองกิเลส
กองกิเลส
เครื่องดองสันดาน
เครื่องดองสันดาน
กล่าวคือพระนิพพาน
กล่าวคือพระนิพพาน
ในอนาคตกา
ในอนาคตกาล
ล อันจะมาเบื้องหน้า
อันจะมาเบื้องหน้า
นั่นเดียวก็ขาดเถิ
นั่นเรียกว่าข้าเถิน
อิมานิ
อิมานิ
มายังพันเต
มะยังพันเต
มัตตกะ
มัตตกะ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปริวารานิ
สปริวารานิ
ภิกขุสังคัสสะ
ภิกขุสังฆสะ
โอโนสยามะ
โอโนสยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
มัตตกะ
มัตตกะ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปริวารานิ
สปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ตีคารตัง
ตีคารตัง
ทิตายะ
ทิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ญ พวกข้าน้อยทั้งหลาย
พวกข้าน้อยทั้งหลาย
ขอน้อมถวา
ขอน้อมถวาย
ย ซึ่งผ้าขาวที
ซึ่งพระเข้าที
พร้อมโดยบริวาร
บริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
แก่พระสงฆ์
แก่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงหา
ขอพระสงฆ์จงหา
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุ
เพื่อความสุข
ข แก่พวกข้าน้อยทั้งหลาย
แก่พวกข้าน้อยทั้งหลาย
พวกข้าน้อยทั้งหลาย
พวกข้าน้อยทั้งหลาย
จะขออุทิศ
จะขออุทิศ
ผ้าขาวที
พระเขาที
สองผ้า
สองผ้า
ผ้าที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง
ขออุทิศถึง
ขออุทิศถึง
พ่อบุญจันทร์
พ่อบุญจันทร์
พานุศี
พานุศี
เจ้าเมอินคำพานุศี
เจ้าแม่อินคำพานุศี
และพี่น้องทั้งหลาย
พี่น้องทั้งหลาย
พร้อมด้วยเจ้ากรรมนายเวร
พร้อมด้วยเจ้ากรรมนายเวร
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ท่าที่สอง
ท่าที่สอง
พวกขน้อย
พวกข้าน้อย
ว่าซื้อเอาขนมไม่ได้ว่าซื้อเลย
โดย สมอง
ขออุทิศ
ขออุทิศ
ไปให้แก
ไป่ให้แก่
ดวงวิญญาณ
ดวงวิญญาณ
ในตู้ขันคำ
ในตู้ขันคำ
ธรรมวงศา
ธรรมวงศา
ท้าวแสงเพชร
ท้าวแสงเพชร
ธรรมวงศา
ธรรมวงศา
พร้อมด้วยญาติพี่น้อง
พร้อมด้วยญาติพี่น้อง
และเจ้ากรรมนายเวร
และเจ้ากรรมนายเวร
ขอจงได้มา
ขอจงได้มา
หับเอา
รับเอา
ส่วนบุญกุศล
ส่วนบุญกุศล
ที่พวกขน้อย
ที่พวกข้าน้อย
ได้อุทิศให้นี
ได้อุทิศให้นี้
้ เมื่อมาหับแล
เมื่อมารับเอาแล้ว
้ว ถ้าตกทุกข์
ถ้าตกทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ถ้าถึงสุขแล้ว
ถ้าถึงสุขแล้ว
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้สุขยิ่งๆขึ้นไป
ตราบตัวเท่า
ตราบต่อเท่า
เข้าสู่พระนิพพาน
เข้าสู่พระนิพพาน
ในอนาคตกาล
ในอนาคตกาล
อันจะมาเบื้องหน้า
อันจะมาเบื้องหน้า
นั่นเดียวก็ข้าเถิน
นั่นแลก็ข้าเถิด
สาธุ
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 อนุโมทามิเอาเกณฑ์ สาธุสาธุสาธุอนุโมทา มิ เอาไปจิตสุขสักอนิจจา
โดย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเหตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโย สมานันตรปัจจโยสหาชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสายปัจจโยอุปนิสายปัจจโย ปุเรสาตปัจจโยปัสสาสาตปัจจโยอเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโย อาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยสานะปัจจโยมาคปัจจโย สัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยอาทิปัจจโยนาทิปัจจโย วิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวายธัมมิโน อุปาชิตวานิรุสันติเตสังอุปสโมสุโค อานิจจาวัตสังขาราอุปาทวายธัมมิโน อุปาชิตวานิรุสันติเตสังอุปสโมสุโค อานิจจาวัตสังขาราอุปาทวายธัมมิโน อุปาจิตวานิรุสันติเตสังอุปสโมสุโคสเพสตามรันติจามาลิงสุจามาริสาเลตเทวหังมาริสามินาทิเมเอทาสังสะโยอันนี้อันนี้ไม่ได้จุดว่านี่ก็จุดไทยว่า
จุดเอ๊ะ
ขึ้นที่กล่าวซื้อแทนได้ว่า
กล่าวชื่อเราค่อยนั่นก็เป็นยังไงเก่า ธรรมวงศ์ครอบครัวธรรมวงศา
ตังสันติเตสัง อุปสมโมสุโคสติสังสังสีตหัง มาริสามินาทิเมเอทะสังสะโย แล้วก็ญาตินำชนิดนี้นะ
โดย
ญาติชนิดกัน เอาเชิญครับพร เอวังหุนตุสัมมาทิสามิอิมินามัตตกาภัตตาตานังโภจนะตานังมุลพลังพลาตานังสัพพะปริวาลตานังจตุปัจจยตาเนนะอาเคจะสทารณะสัพพะโลกิยานุกุตตระสัมปตินัง ยาวะอรหันตาลหันติปฏิปรามกัญญาลนังตินังนิพพานัปัจจโยโหนตุนุนิจังดีดีละสุนังปีนี้ก็คือว่าเป็นปีเต่ายี่ จุลสักขาได้พันสามร้อยแปดสิบสี่ตัวพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าพระวสา สราเด็จเข้ามาในห้องตองเดือนสิบเอ็ดมังกลาอุติจำเริญขึ้นในสิบสี่ความความเป็นมือแทนวันนี้ในคากลาบนิตวันนี้ เจ้ามูลสัทธาอุปสุอุปสิกาหมายมีตุนตัวนางมอนพานุสิปิงเก้าพร้อมด้วยครอบโค และหมู่ปีจุมน้องตั้งหลายมน อีกเจ้าสัทธาหนึ่งหมายมี
สม
ฮะ
สมหักธรรมวงศา
สม
สมหัก
สมหักธรรมวงศาพร้อมด้วยญาติกาวงศาหมู่ปีจุมน้องตั้งหลายมน จวนกันมาลำพึงคือถึงยังบุญคุณปิตามาดาปุยาตายายอันในอันนี้จักกำไม่สู่พระโลกภายนาเสแล้วโลดหาสังจังมาปินติจังในท่านพึงบ่ได้จึงจังมาลำพึงคือถึงยัง บุญคุณแห่งพระไตรรัตนเกียรติสามประการจิตในอุสุกุงควายตัวเต็งสหารเดนนามนมนำมายังมีผ้าขติบสองผ้าพร้อมหรือจตุปัจจัยเตยทานทั้งหลายมนพรุ่งนี้ พังพร้อมน้อมเข้ามาถวายปินตานถึงในไข่เกี่ยวต่อสามประการมันมีอยู่ประการสนิในคากลาปนีพระไตรรัตนเกี่ยวต่อสามประการในพระวรจินาบุตา ลูกศิษย์สัพพัญญูพระพุทธเจ้าก็วายนะปฏิกันนันตุลับเอายังขนำโภชนาและอาหารโคโภชนาอาหารในโคติคอนตานทั้งหลายมวลฟุ้งนี้เสียแล้ว ตุนโตปอเมียมุลสัทธาอันมีครอบโคพานุสิทธิ์และครอบโคธรรมวงศาจนกนมนำมาถวาย ปินตานหนึ่งในวันเขาสลากจะมาถึงในวันพกมันฮืน นั่นแต่ดีๆจึงจะได้น้อมนำมาอย่างมีผ้าขติบสองผ้าผ้าหนึ่งยืนปือเขาขออุทิศส่วนบุญส่วนต้านไปหายังทบปอบุญจันทร์พานุสิทธิ์และมีเจ้าเมนางอินข้ามพานุสิทธิ์ พร้อมด้วยญาติกาวงศาปีน้องและเจ้ากำนายเวงพาที่สอง นาง
สมหักโอ้นางค่ะ
สมหักธรรมวงศา พร้อมด้วยครอบโคน้อมนำมาถวายปินตานไปหายังทุนโตเมตุขันค่ำธรรมวงศา
โดยญาติโก
ว่าเอาเรื่องท้าวเพชรธรรมวงศา
พร้อมด้วยพี่น้อง โดย
พร้อมโดยญาติกาวงศาตั้งหลายมวลในเจ้ากรรมนายเวรขอจงจังได้สุนมุนสุนตานตั้งหลายมวลพรุ่งนี้ ไปจะไปจอดไปหอดไปถึงยังเจ้าศรัทธาอันใดกล่าวจีกล่าวน้ำมาแล้วแล้วก็นาเขาเจ้าเขาทานตั้งหลายมวลฟุ้งนั่นในหวังจิตใจอารมณ์มาเลยไปบ่จางนะไปลุ่มของข้างอยู่ในหว่างประตูจตุลาบาย ได้ไปตายเป็นผีและเพศเศร้าเวงของทุกขเวทนาอยู่ในเถินธรรมยานำกูหายำห่อนบ่ได้อาบย่ามอยากบ่ได้กินกินทุกกินลำบากอยู่ในฐานะแตนที่ใด ดังอันก็ดีขอจงตั้งกุศลนาบุญนาตานาบังคือเขาได้ผ้าเขาทิพย์ทั้งสองผ้าพร้อมในกุฏิของตานทั้งหลายมุ่นพวกนี้ ขอไปจอบไปจอบไปหลอดไปถึงแม่นว่าไปหอดยำเจ้าก็จงเจ้าในกินของง่ายแม่นว่าไปหอดยำพายก็จงกายเคยกินถึงสุเรภะแม่นว่าไปหอดยำลาก็จงได้อาบน้ำกระทำบุญ ด้วยตีจานาบุญกุศลนาตานทั้งหลายมุ่นพวกนี้ขอไปจับไปจอบไปหลอดไปถึงยังผู้อนิจจกรรมไปสู่ปรโลกไปหน้าอันใดเก่าจือเก่าน้ำมาแล้ว ขอได้พ้นเสียอย่างที่ยากขอได้ผลักเสียอย่างที่ผ่านขอได้ยานเสียอย่างที่จุกยุกตุนโตได้ถึงสุขในกาลวันนี้ยามนี้เตดีๆที่วายาวกตาติการสมบัติข้าเจ้าข้าทานต่างหลายมุ่นพงนั้นหากาเกได้เพนะปินเทวบุตรเทวดา อินพุ่มเจ้าตั้งหลายก็ดีขอจงตั้งกุศลนาบุญนาตานตั้งหลายมุ่นพงนี้ขึ้นไปถึงแถมสดีสัมปติติผู้จะยิงยศกว่าเก่าเลยลอยเต่าปันปุนปุนเอามือไปรุ่น ขอจงท่านได้ลงมาหักษายังผับผูกถูกล้านนั้นเกิดข้างอยู่ในมนุษย์โลกมงคลขอพระปไปด้วยสติพยาปัญญามีทีฆาอายุวันนะสุขะปลาโจกราบรับราชการในวัสาอายุเตดีสลีเตจากุศลนาบุญนาบังเกิดก็โดยผ้าเขาติดทั้งสองผ้า เจ้ามุลสัทธาต่างหลายมวลนั้นต้นกันน้อมนำมาถวายปินต้านหนึ่งในวันเขาสลาก ในวันนี้เสียแล้วจนเปิดจะขออุทิศส่วนบุญส่วนต้านไปหายังปิตามาดาปู่ย่าตายายในวันนี้เสียแล้ว ขอเจ้ามูลศรัทธาได้พ้นจากสียังสามสิบข้อไปหน้าสิบข้อไปหลังสนาวทีโลกาอันว่าพยาเก่าสิวขอตกไปนางไฟไหลไปนางนำมาซ้ำไปนางหัวหมอตอดไปนางหูดินนี่สินไปนางหูโปกได้พ้นจากสียังสุขทุกขังขี เพื่อได้อยู่สวัสดีไปตุงมือและขอปีขอเดือนขอวันขอยามขอนามต้นไปขอไข่ขอน้ำขอมือมือตื่นขอมือยิงมือเตียวขอมือเตียวมือขึ้นลาจะภัยโจรภัย มนุสาสภัยสัพพยาอุบาสวัชติโลกาตังไอโมนหือในตกแป้นางไฟได้ไหลไปน้ำหือในเมื่อน้ำนั่งกินทุกสาขาปตุมาเวโบ บาริสุโธบริสุทธาใช้ตาบาปิญญาอาบน้ำบ่เกี่ยวเกี่ยวอนุมามีมาคุ้งหรือกาวถอยเต่าคอมาเข้ามาปันขอได้รับนงับจะไป ปัจจุบันวันนี้พักกอบไปด้วยอายุวันนะสุขะปลาโจกลาลาตสการในภาษาอายุเตดิติสริติจากกุศลนาบุญนาบังเกิดก็ได้ผ้าคติตั้งสองผ้าเจ้ามุลสัทธาเมออกนางหมอนพานุชิตพร้อมในครอบครัว และนางสมหักธรรมวงศาจนกันน้อมนำถวายปินตาน ไปหาโปหาเมในวันนี้และหมู่ปีจุมน้องในวันนี้เสียและและจักตั้งความมาคำสีตูปณิธานาภาธนามีดุประการเช่นใด ไม่นานจักผาธนาเอาอย่างยานาสามละการกับตัวพุทธโพธิญาณปัจเจกโพธิญาณอรหันติสาวิกะปรณียานเจ้าดวงใด ดวงหนึ่งนาอันกุดีสามิจันทุพอได้ปันอุดุมทุมนังกัมมตังพัฒนาตุสิงตุปดคานาบุญคานาบังเกิดก็ได้ผ้าคติตังทรงผ้า เจ้ามูลสัทธาจูนกันน้อมนำมาถวายปินตานในไข่เกี่ยวต่อสามประการไปหาโปหาเมหายติกาวงศาในวันนี้เสียแล้วและจักสวัสดิ์ปัดกอกออกจากในไข่เกี่ยวต่อสามประการ ไปสู่ในกีหาคาวสถานอย่างเฮือหนึ่งตุนโตไทมันในจักรตัมปีทีเลงอินทรีชีวิตจิตไปโดยคำสามการกล่าวคือว่ากสิกรรมการใหญ่ เม่นว่าจักสั่งสอนให้และทำงานก็ถึงเจ้าในฐานะทุนยาลายมุนมากับตุงมักเมโคกัมเมลูกเต่ายาสุสาโลกาปานิจกรรมเมจักติเวนเมืองในเอลกาก็ถึงเจ้าในตุงลาพื้นกันกามากงลาย เม่นว่าจักกาขายอันใดก็คือได้โดยง่ายสิทุกแล้วได้ไหวขายแป้งพอได้มีหลับแก้วหลับแสงหลับเงินหลับคำหลับมือปากหลับมือจ้าหลับมือไปหลับมือมา ราชสีวัตกรรมเมจักไปปฏิบัติเฝ้าคุณเต่าพญามหากษัตริย์ก็จึงจะได้ปินติอิโตปกันตาปิยามโนลมาหาภงแกนคุณและเทวดาจุลปินทิวา วันขึ้นเตดีดีตามาตุงคาถาปาลีวายถาวารีวหาปุลาปาลีปุเรนติ สาขลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิสิตังปฏิตังโตมังกิปเมวะสมิจตุสเปปุเรนตุสังกปา จันโตปนาระโสยถามณีโสติระโสยถาสปีติโยวิวัจันตุสัพพโลโกเวนัสตุมเตภวตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาตานาสิริสนิจังอุทาปจายโนจตารโลธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลังหลังจากนั้น ญาตินะ อาทาสิเมอากาสิเมยติมิตาสขาจามิปีตานันตกีนังทัสสะปุปีกตามนุนสลังนะหิลุนังมาสุกัวยาวัญญาปาลิติวนานาตังปีตานามัทธายะเอวังติทันติยาตโยอะยัญจโขทกินนาตินาสังฆามิสุปฏิทิตาติคาลตังหิตายสะ ทานะโสปกปติโสยติธัมโมจาอายังนิทัสสิโตปีตานะปุจจะกตาอุลาลาภลันจะภิกขุนมนุปตินังตุเมหิปุญญัง ปะสุตังอนาปกันติสพเพสตาเวลาหุนตุสพเพสตาพยาพุทธาหุนตุสพเพสตานิขาวหุนตุสพเพสตาสุขีอัตานัง ปานิหาลันตุสุขีสุขีสพเพสตาสัพพตุขาปมุญจันตุอาเสสโตตุขปตาจนิตุขาพยาปตาจนิพยาสุกปตา จนิสุกาอุตุสติติปานิโนอิตาวตาจามิสัมปตังปุญญสัมปตัง สาปิติวาอนุโมทันตุอายุวัฏโกธนะวัฏโกสิริวัฏโกยสะวัฏโกพละวัฏโกวันนะวัฏโกสุขวัฏโกตุสัพพตา ทุกขโรกาพยาวิราสุขาสัพพุจุปัตตวานิการกลยปิวินาศตุสเตตสาชัยสิทธิทานังลปังสุวัติภาคยังสุขังพลัง สิริอายุจวโนเจ้าโภควุติชัยสาวสตาวสัจจะ อายุจะจีวสิทธิภวันตุเตมหาชีวิตสุขสาธกังจิตตังผาทนังยาวนิปานัง นิปานะปัจจโยโหนตุโนนิจังคิปังปันนักตือ
สาธุ
อ่าถือของถือของแล้ว อ่าพี่น้องภาพมาหึงแล้ววะมาอเมริกาก็เลยกำลังหันนี่อยู่ต่างรัฐมานี่วะ
ก็ มาหึงแล้วเด้ค่ะหน่อย
เออ
มาหึงแล้วแต่ก่อนก็มาเฮ็ด งานอยู่นำเฮานี่เด้สาธุสาธุอนุโมทามิสมตัง
อ๋อ
สมอนทีวีเด้
แล้วก็ไปอยู่ต่างรัฐ
แต่ก่อนก็กินแต่งงานอยู่นี่แล้วก็ปอกไปอยู่พุ่น
บอกไปอยู่เมืองลาว
แล้วก็กลับมาใหม่โดยสาธุอนุโมทนาสาธุเด้อเนาะ
อืม บอก
เด้อ
แปะไทยเป็นไทย